อ้าว
เย้
You man too many moonwalk man too many moonwalk แต่ถ้าเราจะเล่นกันใน Diversity ได้แก่ด่านสีม่วงนั่นเองนะครับผม
นะเคียบ
คือ นะครับด่านสีม่วงเป็นด่าน Labyrinthian man
อ๋อโอ้โห รู้เลยโอเค
ด่าน Labyrinthian นะครับผมมันจะเป็นยังไงเรา
มาไปกันเถอะ
บก โอ้โห
แหม <laughs> ไป เบส นะ
มันคือ เขาวงกตนั่นเองนะครับผม
ใช่ครับ
ขวาลายไซดีครับไป
ตรงกลางแม่งเลยไปไป
ไปที่ไหนเลย
เอา
โอเคนะครับเร็ว
ผมตามคุณไปแล้วกัน
ตามไปเลยเหรอ คุณใช้เซนส์บอกคุณด้วยนะครับว่านี่ทางตันนะครับไอสัตว์ตัน
<laughs> อ้าวอ้าว
ตันเดี๋ยวกูไม่คิดว่าเกิดมาจะได้เล่นเขาวงกตให้คนดูเนี่ย คุณไปขวาคุณไปขวาเข้ามาไปขวาเลยนะครับเราจะใช้เทคนิคการหาแบบมดนะเอาตันเหรอ
คนดู ตัน
GG man GG
ไม่ใช่ครับทั้งผมที่
เอาตัน ลงล่าง
ตีบ
ที่จริงเราน่าจะแบ่งไปซ้ายขวานะ
อืมนั่นเอง
ซ้ายขวา
ไปเถอะไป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 
ใช่แม่งเขาบอกขวาร้ายซ้ายดีเนี่ยดูดีมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆเลยเนี่ยเห็นป่ะ
ตัน
ซ้ายเรื่อยๆครับ ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าซ้ายเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยไปได้เรื่อยๆว่ะ ใช้ได้ใช้ได้เรื่อยๆเลยบีม เรื่อยๆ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 จะถึงแล้วโอ้โหลักษณะเหมือนจะใช่ ลักษณะเหมือนจะใช่
ไม่เหมือนกูกลับมาที่เดิมกลับ เฮ้ย
ชิบหาย กลับ
อ่า
มาแล้วซ้ายเรื่อยๆเลย
ตันตันกับตัน
ผมว่าใช่ว่ะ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  ใช่จริงด้วยเดี๋ยวกลับไปรับบีม
อ้าว ตัวหนึ่ง
อัมเฮ
ลงละลง
อัมเฮแม่อัมเฮ
ที่จริงถ้าเป็นผมนี่ผมโดดขึ้นพุ่มไม้ผมเดินไปเลยนะ
นั่นแหละทางนั้นแหละ ก็ว่าผมแหวกไม้ไปเลยขวาครับ
อืมโอเคปะ ตีแม่ง <laughs> เรา
ทางไหนได้ดีกว่า
โหดอยู่แล้ว ทางนี้ใช่ไหมฮะ
นั่นแหละครับไปเลยครับ
นี่
ไม่ให้ครับ กลับมา
เอาไปเลยไหมเนี่ย
ไม่ใช่ ไปเลยห้อง
<laughs>
มันต่อรถบัสรถทัวร์ป่ะ ขวาครับ
ขวา
ขวา
<laughs> เมื่อกี้อันนี้ซ้าย
เออว่ะ ตรงครับ ตรงนั้นตัน เดินมาครับ โอเค
โอเค
เป็นการโดดโชว์คนดูที่รู้สึกมึนหัวที่สุดในโลกนะครับผม
ทำไมผมไม่เจอเลย
นี่ครับ ขอให้มึงเจริญนะเพื่อน
เหี้ย
ขอให้มึงเจริญ
เล่นมุกเล่นมุก
ตึกตึก
เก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 
คักคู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 
เย่
ไม่เอาเดี๋ยวล่อเขามา อะไรเนี่ย stage 2 เขาไม่ return หรอก
ไปเรียนดูครับ <laughs> กลับบ้าน
Oh shit what the hell is wow
เนี่ย that's so beautiful
wow wow man wow
that's so ท็อปเจริญ
that's นั่นมันแว่นนะพี่
ก็ beautiful
Oh where should I go man ตรงไปแล้วกันนะครับ ตรงไป straight to justice นะครับผม
<laughs> อืม
ตรงไปหาความยุติธรรม เพื่ออะไรตรงไปหาความยุติธรรม เหมือนมึงเป็นหนังสือพิมพ์กฎหมาย
อืม
What give up no never give up
Never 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 give up
ผมจะบอกว่าเพลงญี่ปุ่นเนี่ย เพลงที่ชื่อว่า Never Give Up มีเยอะมาก เยอะเหี้ยเพลงแบบพวกประกอบอนิเมะ
อ่า
แบบแนวแอคชั่นต่อสู้ ไม่จำเป็นต้องแอคชั่นต่อสู้ครับผม พวก โอ้ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับพวกต่อสู้ครับ จะมีเพลงชื่อว่า Never Give Up อยู่เสมอเลยทีเดียวนะครับผม จริงๆโดเรมอนก็มีครับ Never Give Up ก็เพลงเปิดของภาค
ฮะ
อุ้ย ภาคคอร์สวอลไง
อ่า
Never Give Up แล้วเพลง มีทุกอย่างอะ่ะ แม้จะเป็นภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่า Never Give Up ก็มีนะครับผม
อืม
คาเมนไรเดอร์ยังมีเลยฮะ คือแบบทุกอย่างครับผมทำไมเสียงกดมันใกล้ขึ้นเรื่อยๆวะ เหมือนฉันและเธอมาที่ถนนเส้นเดียวกัน เดี๋ยว
ไม่อะ ผมเจอทางไปแล้วเย่
โอ้ไม่ใช่วะ ตันวะ เดี๋ยวฮะ
ทางผมอยู่เนี่ยเห็นชื่อผมปะ
เห็นอยู่ เหมือนตามกันมานะ แต่ไม่ใช่ วันนี้ตันนี่วะ โอเค โอเค รู้สึกดี เพลงอะไรวะที่มันร้องเงี้ย ที่มีคำว่ารู้สึกดีคิมูจิ
อืม กูความมืดไง
ลืมไปละ give up คือเฮียละ <laughs> นั่นมันยาขี้มูจิ
เออ
ชิป อ้าว ไม่ใช่นี่วะ
เอ้ยผมเห็นแสงคุณแล้วไปทำไม กลับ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 
give up ไม่ใช่วะ เดี๋ยวต้องไปมากกว่านี้ เป็ดเป็ด โอ้ผมว่าทางนี้ชัวร์
ไม่ใช่
100%นั่นแหละ ทางนี้แหละ
อืม
เยี่ยมโอ้ let's go แล้วดูด้านหลังครับทุกคนอู้น่ากลัวสัส
อือ
เดี๋ยวคุณใจเย็นดิวะ wait for me Wow, it's so dark. It's so freakingly dark, man.
ถ้าผมเปลี่ยนเป็นฮีโร่บายแล้วมาจ้องหน้าคุณนี่คุณจะตกใจนะ
โอ้โห แล้วตบหน้าเชกเลยครับ
<laughs>
โอเค64อันใช้ทำอะไรวะ
คุณบอก you may want it
ให้เดา เป็นทางมืดนะฮะ ไป เว้ย
อ่ะ
อ้าว พี่แกนับวะ
นับ
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
yeah
Wow holy fucking damn shit คุณนำเลยครับ
นะ
ช้าๆนะครับ
โอเคครับ ว้าวโอ้
อู้อู้อู้ calm down man cool cool calm down calm down calm down
ผมชอบไปเลยครับผมชอบไปเลย เลยลงลาวาตลอดเลย
calm down man โอ้ calm down man calm down calm down man man
ผมโดน
calm the fuck down calm the fuck calm what
โอเค
what ทางนี้เหรอครับ ขวาร้าย ซ้ายร้ายกว่านะครับ
ขวาร้ายซ้ายเป็นนิ้วนะ
คือผมไม่อยากแยกแล้วตอนนี้ เพราะว่าถ้าเดินไกลจากกันนี่แบบลำบากเนี่ย เพราะว่า โอ้โห นะ รอบข้างนี่น่ารัก
แบบโกเซต
กูสเตทพ่อมึงเลี้ยวขวา เดี๋ยวดูด้านบนมันมีผลเลยไหม ไม้มี
มาไหม
ไม้มี ไม้มี ไม้มีเป็นชื่อเมืองเมืองหนึ่งนะครับผมนั่นมันไมอามี่ป่าว
เออโอ้ย
อ้าว man calm down man อ้าวตันเหรอ
โอ้โห
อ้าว man
คุณดันคุณดันคุณดันดัน บล็อก
oh no no it's done both done fuck
โอ้
we are died
อ้าว <laughs> ไป
อ้าว what เอ้ยแต่ของไม่หายวะ 3 2 1 จูคิตา
เขาจะบอกว่าคุณจริงคอมเมนไดเดอร์ป่ะ
เล็งเล็กๆฮะ
เขาดูเป็นงานอดิเรก
กูไป โอ้อ้าวอ้าวใช่ ดูเป็น งาน
Calm down man calm down
โอเค calm down man calm down
แบบเป็นแป้งเลยทีเดียวนะครับผมโอ้ย
แป้งเด็กแคร์นะฮะ
ไม่ใช่คาร์โบไฮเดรตแม่งไม่เล่นแก้กูเลย
คาร์โบไฮเดรต ไอ้สัสคือมึงหลายพยางค์มาก งานอดิเรกคาร์โบไฮเดรตเท่ากันดีกว่า
เออเห็นไหมผมคำนวณมาเรียบร้อยแล้ว
คือเลกับเดรดมัน <laughs> คนละเรื่องกันเลย
นิด คุณเดินธรรมดาก็ได้ครับไม่กลัวอะไร
แต่ผมกลัวชนเนี่ยครับเมาส์ผมเมาส์ผมมันไม่ดีนะเมาส์ผมลั่นนะครับเขาเรียกว่าติดโรคลั่น
ติดลั่น
เดินตรงไม่ได้ครับผม เพราะว่าเมาส์ผมมันจะลั่นนะครับผม
ใช่ครับ
คุณไม่ใช่ทางนั้นหรอวะ
โอ้ไปเถอะ
You think you are professional?
<laughs> โอ้ย
อ้าว calm down man calm down
แหม
ทำไมกูไม่เห็นไฟลุกที่ตัวมึงเลยวะ
มันลุกแป๊บเดียว
คือคนสร้างนี่ขลำเป็ดเย็ดเข้มากครับ
เสื้อทำจากไวนิลครับโอ้ยโอ้ย
ไวนิลนี่ก็ยิ่งไหม้แบบอ้าวแมนเอ้ย เออทำไมมันมีเจ็บนิดเดียวด้วย โดนสะเก็ดใช่ไหมเฮ้ยเย็ดเป็ด
เอาเอาคุณเอา
มาอีกทางนึง
เอา เออสปาร์ตา
ไอ้กะหล่ำปี กด checkpoint ครับ รีบกด รีบกด เออ โอเคนะครับผมแล้วเราไปไหนต่อ อ้าว checkpoint ครึ่งทางเหรอวะ
มั้งไปเถอะ
อ๋อไอ้สัส ถ้าเรากลับไปจุดเริ่มต้นมานี่เฮาอย่างขำเลยอ่ะ
ถ้าคุณกดคลิกดูครับนี่ผมถีบหน้าคุณแน่เลย <laughs> ยันเลย
ยันเลยแล้วคือเริ่มมามึงให้กูเล่นด่านเลเบลิงเนี่ยนะเลเบลิง
มุนวอลครับตึงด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 ึงตึงดึง
อ้าวเดี๋ยวดึงตึงมึงม่วนก่อ ม่วนก่อม่วนก่อไม่ได้แปลว่าสนุก
ตึงตึง ตึง ตึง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 
สนุกแล้วก็สร้างนะครับผม
โอ้โห
อ้าว <laughs>
เย้
You man too many moonwalk man too many moonwalk
นี่คือสาเหตุที่นะครับ
no แต่ที่ไมเคิลแจ็คสันไต
ไมเคิลแองเจโลนะครับผม
แองเจโลโพง
ไม่ใช่ แองเจโลเขาเล่นกอล์ฟเอ้ยนั่นมันเล่นบาสปะวะ
ไมเคิล ฟาราเดย์ถุยนั่นมันหลอดไฟอะไรนะไปโอ้ช่างมันเป็นคนชื่อไมเคิลไม่เยอะที่ผ่านเลยวะ
ไมเคิลจอร์แดน
อ๋อไมเคิลจอแบน
ใช่
คือมันก็แบนอยู่แล้วบอกให้เล่น
โอ้ยเฮียทางตันอย่ากลับอย่ากลับไม่ใช่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
อ้าวอยากกลับ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกูหันหน้าแล้วเจอมึงวะ โอคุลัสโอคุลัสอ้าว
ผมอยากบอกว่าพวกเราไปดูโอคูลัสกันมาแล้วฮะแล้วก็
แล้วก็ไม่อยาก spoil นะครับแต่ว่า
แจก
หมาตายนะครับ
ใช่ครับ
กูว่าเป็น spoil ที่หนักที่สุด
พลอยตะลึงครับ
เป็นหนังผีนะครับที่ แต่งหน้าได้สุดยอดมากงบ5 ล้านนะครับผมเล่นประมาณ10 ล้านนะครับผม
5 ล้านนี่ผมไม่มั่นใจว่า5 ล้านดอลลาร์หรือ5 ล้านบาทนะฮะ เราบอก 5 ล้านแล้วกัน
What ด่านเดิมป่ะไอ้สัส
ชู
ด่านเดิมป่ะเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ด่านเดิมแต่แม่งมาเล่นกำแพงแทน
ด่านเดิมแต่ว่ามันอยู่ด้านบนเออมันเล่น
ฉลาดสัตว์คนทำ
นะครับ
ผมต้องเดินช้าๆเพราะว่าไม่งั้นลั่นฮะเดี๋ยวโลกลั่นมาหา
งั้นละ
โอ้โหลั่น โอเคนะครับต้องเดินช้าๆอย่างคนฉลาดนะครับเราโง่ไม่ได้ครับเดี๋ยวลั่น
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวลั่นเดี๋ยวลั่นจะถึงแล้วพี่อย่าเพิ่งลั่น โอ้โหลั่นลิฟต์โอเคจะถึงแล้ว
แม็กเดลลัน
เข้าไงเนี่ย โอเคลง
โอเคครับ
เยี่ยมอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ต้องใช้เลยเนี่ยเทียนไขเนี่ย
ไปเลย เออวะมันทำ วะ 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 วะเดี๋ยวไอ้ไฟไหม้ขึ้นมานี่จบเลยผมกดแล้วนะ
จ้ะ
เยี่ยมเปอร์เปอร์ฟูล คุณกลับมายังวะน่ะ
เพียว เปรเปรวู
ไอ้เหี้ยไม่เห็นมึงอ่ะ
เอาออกเข้าใหม่
ผมดีต้องออกเข้าใหม่เปล่าเออโอเคคุณออกเข้าใหม่ นะครับผม คุณเห็นผมไหมเห็นใช่ไหม
เห็นดิ
ผมใส่เปอร์เปอร์วูเลยนะครับผม Ting analyzing item
นะครับ ไลบรารินเนี่ยไลบราริน
please stand back Labyrinthian นะครับต้องเรียกอ่านให้ถูก Labyrinthian
ไลบราเรียนนะครับ
เลียนนะครับผมอู้ yes เค
ไลบราเรียนนี่เป็นพวกเผ่าที่มัน
Librarian นี่บรรณารักษ์ครับผมบรรณารักษ์หนังสือนะครับก็ด่านแรกก็เสร็จไปแล้วสำหรับ Labyrinthian นะครับผมเย้เย้สำหรับด่านต่อไปจะเป็นอะไรงั้นติดตามชมกันต่อได้ครับผมเย
ไป let's go.
้